สวัสดีครับสองเฒ่าไกลบ้านครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆกลับมาเที่ยวที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาอีกรอบนะครับ ที่นี่ก็ ขึ้นชื่อเรื่องของสด แล้วก็อาหารแห้งเยอะมากๆครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้วยกันเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆ เข้าไปเที่ยวไปชมภายในตลาดด้วยกันนะครับผม ครับ เราก็จะมาอยู่ตอนนี้อยู่หน้าตลาดนะฮะของกินเขาจะเยอะมากๆเลยครับผมนี่ครับ ทั้งลูกชิ้น ขนมหวานของแห้งของสดผัก ผลไม้มีหมดเลยนะฮะมีทุกอย่างฮะ ครับด้านล่างจะเป็นผลไม้ ครับ ของกินเยอะมากนะครับผม ภายในตลาดก็จะมีของสดเยอะมากฮะตอนนี้ เราก็จะอยู่รอบนอกไปก่อนนะครับ วันนี้วันหยุดครับผมวันอาทิตย์คนก็จะเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ คนเยอะมากๆแล้วก็ตลาดนี้ ก็จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารสดนะฮะอาหารสดเยอะมากๆฮะ เราก็จะพาไปชมอาหารสดกันเลยครับผม นี่ฮะด้านหน้าผักก็เยอะมากๆส้ม ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาก็จะขึ้นชื่อเรื่อง อาหารสดนะฮะ อาหารสดเนี่ยเยอะมากๆครับผม เราก็จะเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปูม้า กิโลละ300นะ ครับ ตามไซส์ตามขนาดเลยนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น เนื้อปูแกะนะครับ นี่คือเนื้อปูแกะ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
350
อ๋อ เนื้อปูแกะก็อยู่ที่ถุงละ350 บาทนะครับผม นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปูเป็นหรือปูสดนะครับ ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็680ครับผมเป็นไซส์ big ไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ปูม้า ไซส์เล็กลงมานิดนึงก็จะที่อยู่ที่620นะครับ อันนี้ก็520ไซส์เล็กลงมาครับ แต่ด้านนี้ก็จะเป็นกั้งนะครับผม กั้งสดๆเลยนะฮะนี่ครับ750 บาท กั้งสดๆเลย ด้านนี้ก็จะเป็น แมงดานะฮะ แมงดาทะเลครับหอยหวาน อันนี้ปลาเก๋าหรือเปล่าครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งมังกรนะฮะ กุ้งมังกรเป็นๆสดๆเลยนะครับผมนี่ครับในตู้ ของสดเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ ถ้าเรามาเที่ยวเราก็แวะซื้อของสดกลับบ้านกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋า เป็นๆสดๆเลยนะครับผมนะครับ มีของสดจำหน่ายเยอะมากเลยนะครับผม สำหรับบรรยากาศวันหยุดนะฮะเป็นวันอาทิตย์ก็คนจะเยอะมากครับผม ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เป็นแหล่งของสดเป็นแหล่งของกินเยอะมากๆด้านหน้าก็มีของกิน แล้วก็สามารถทั้งเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกชมได้ครับผม มาที่ไรไม่เคยผิดหวังครับผมที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาเรื่องของสดนะครับ ครับ กุ้งฮะ ไซส์300ไซส์220 240 280แล้วก็310 บาทครับ
ขายเลย
ใหม่ๆสดๆเป็นๆเลยนะครับผมครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆชมแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ปลาอินทรีปลากระพงแดง ปลาเก๋าทะเลนะ ปลาเห็ดโคน
ที่ร้านขายของอยู่
นะ จาระเม็ดขาว
แม่ไม่กินเนื้อ หมูมาให้เหรอ
กุ้งแชบ๊วย
หมูนะไม่เอาเนื้อนะ
ปลาดุกทะเล
เอา เส้นหมี่
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งนะฮะ ราคาตามป้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผมอันนี้แม่ค้านะฮะครับ ราคาก็ตามป้ายทุกอย่างเลยครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋าตัวใหญ่มากๆเลยครับผม ปลาเก๋าปลากระพง ปลาอินทรี จาระเม็ดขาวจาระเม็ดดำมีหมดเลยนะครับ อาหารแห้งฮะร้านนี้ก็จะเป็นอาหารแห้ง กุ้งเยอะมากๆเลยนะครับผม เราก็จะดูกันเร็วๆนิดนึงนะฮะ ไปกันเร็วๆนิดนึง ครับ ทั้งกุ้งทั้งปูเยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาอินทรี แต่ละเม็ด ราคาก็ตามป้ายฮะด้านโน้นจะเป็นปลาฉลามนะครับ ครับ ปลาฉลามก็มีฮะ ผัดชาปลาฉลามเนี่ย เป็นเมนูที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ นี่ครับ ปลานี้ก็ปลา นี่ก็เป็นปลาลิ้นหมานะครับ ปลาลิ้นหมาก็ต้องเอาไปทอดน้ำปลา อร่อยมากๆครับผมนี่ครับ ปลากระเบน อันนี้จะเป็นหอยนางรมนะ นี่ครับ
ค่ะสักพักหนึ่งค่ะพี่
หอยนางรมก็จะมีน้ำจิ้มให้แล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระถินนะฮะเข้ากันมากๆ อันนี้ก็เป็นแม่ค้าขายอยู่ฮะ ราคาทุกอย่างก็ขายตามป้ายหมดเลยนะครับผมครับ จัดชุดมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมทานได้เลยฮะ หอยแครงตัวใหญ่มากฮะ
ก็อ้อยนั่งก็อ้อย บาย
โลละ200 บาท อันนี้ก็จะเป็นปูแกะนะฮะ มีสองราคาเหรอครับ
แกะค่ะ
มีสองราคาเหรอ
ใช่ค่ะ โลนึงกับครึ่งโลจ้ะพี่
อ๋อครับผมมี1 โลแล้วก็ครึ่งโลนะครับผมครับ น่ากินมากๆนะฮะเตรียมไว้หมดแล้วนะครับผมครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาหมึกนะครับผมนี่ครับ ราคาเยอะราคา ก็ตามป้ายเลยครับผม ครับสดมากๆเลยฮะ มีหลายไซส์มีหลายชนิดนะฮะปลาหมึกที่ร้านนี้นะครับผมครับราคาเต็มไปนู่นยาวไปนู่นเลยฮะ หมึกกล้วยหมึกศอกหมึกสายนะฮะมีหมดเลยฮะร้านนี้ ตลาดอ่างศิลาก็จะขึ้นชื่อมากๆเรื่องอาหารสดนะครับ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ต้องห่วงครับผมคนเยอะมากๆครับ โซนนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะครับผมนะครับ มีรับจ้างลวกรับจ้างนึ่งด้วยนะครับ บรรยากาศที่นี่ไม่เงียบเหงานะครับผม เป็นตลาดที่ไม่เงียบเหงาจริงๆถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะ คนจะเยอะมากๆนะครับ
น้ำไม่ไหล
เราก็จะดูไปด้วยกัน เร็วๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่า คนเยอะของก็เยอะเลยครับเดี๋ยวเราจะดูไม่ทั่วนะฮะ ท่านี้จะเป็นอาหารแห้งครับผมนะครับ หมึกแห้ง สวยๆนะฮะ สีสันน่าทานมากน่าทานน่ากินมากๆครับผมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวหลามนะ
รับอะไรสั่งได้เลยค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ100ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ร้อยเดียวเลือกได้เลยค่ะ
ครับครับ อันนี้เป็นข้าวหลามช็อตนะฮะ
ได้3 วันนะคะ
ครับ ไอ้ที่อยู่ข้างในคืออะไรฮะ
ข้างในมันมีสีขาวสีดำพี่
เนี่ย
เป็นข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่นี่ไง
อันนี้ เจอเป็น หวานมันพี่
อ๋อครับ
อันนี้จะหวานน้อย
ครับผมครับผม ครับ นี่ก็เป็นแกงรอนนะใช่ไหมครับ แกงรอนเนี่ยขายยังไงฮะ
ไม้15 7 ไม้ 100
อ๋อครับผมครับผม มีข้าวหลามมีแกงรอน มีขนมจากด้วยนะฮะ ขนมจากขายยังไง
5 มัด 100จ้ะ
อ๋อ
มัดละ25
อ๋อครับครับ ที่นี่ทำกันใหม่ๆเลยนะฮะนี่ครับ ทำ ใหม่ๆร้อนๆเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ อันนี้จะเป็นสาหร่ายนะฮะ สาหร่ายแล้วก็ไข่แมงดา
ได้เลยค่ะ
ไข่แมงดา
ไข่แมงดามีเครื่องยำแถมให้ฟรี
มียำให้ด้วยเหรอ
ยำให้ด้วย
อ๋อครับผม มียำให้ บริการยำให้ด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้จะเป็นหอยดองนะครับผมนะครับ
ใช่ครับใช่ หอยดอง
หอยดอง
นะครับ
หอยดองจากไหนครับพี่
อ๋อแม่กลองครับ
อ๋อครับผมครับผม หอยดองแม่กลองก็ขึ้นชื่อมากๆนะฮะเรื่องความอร่อยเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปลาทูหอมปลาทูมัน
ครับ
แพ็คละ40 บาท3แพ็ค100 บาทนะครับนี่ครับ
อันนี้ทำเองนะครับปทุมมันเราทำเอง
อ๋อทำเองเลยครับพี่ครับครับอันนี้พี่เขาบอกว่าทำเองเลยนะฮะ ปลาทูหอมนะ ด้านนี้ก็จะเป็นปูนะฮะ มีหลายไซส์มีหลายขนาดมากๆเลยนะครับผมนะครับ ขาละ260 208แล้วก็550ก็มีนะฮะ นะครับ550ก็มี น่าจะเป็นกิโลครับ ครับ มีหลายราคามากเลยฮะ นี่ครับปูเป็นๆเลยนะ ด้านนี้จะเป็นกุ้งลายเสือนะฮะ กุ้งลายเสือ ราคาเนี่ยฮะ ราคา 1,100 นะฮะจะเป็นไซส์จัมโบ้นะฮะ ไซส์ใหญ่มากๆครับผมนี่ครับ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้กุ้งลายเสือนะฮะ ลายเสือแชบ๊วย แชบ๊วย550ลายเสือ 1,100 นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น600นะฮะไซส์เล็กลงมานะ หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆในที่นะฮะ ชมอาหารสดเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาชมขนมไทยโบราณเลยนะนี่ครับ ทำกันใหม่ๆเลยนะฮะ ขนมลำเจียดนะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาชมนะฮะนี่ฮะ ทำใหม่ๆเลยนะฮะนี่ครับ ขนมไทยโบราณที่น่าทานมากๆครับผม ชื่อร้านขนมลำเจียดนะฮะ แต่ละอย่างก็น่ากินมากๆเลยนะครับผมนี่ครับสีสันน่ากินมากๆแถมทำกันใหม่ๆเลย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับครับนี่ครับ ครับครับ ด้านนี้ก็จะเป็น หอยจ้อปูนะฮะ ของเจ๊ปานีนะครับผมนี่ครับ ที่เจ้าของร้านก็ว่าถ่ายได้เลยครับผมใจดีมากๆเลยนะครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม
ไปโปรโมทที่ไหนเนี่ย ช่องไหนช่องไหน
ลง YouTube สองเท่าไกลบ้านครับพี่
YouTube ของสองเท่า
ครับผมพี่
อ๋อ จะได้เข้าไปติดตามได้
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
อ๋อลอง
อันนี้จากบ้านโป่งเลยพี่
ชิมหน่อยไหม มันโป่งมันโป่ง
อ๋อครับผมครับผม
ออกรายการอยู่
ครับ มีกันเชียงปูด้วยนะฮะกันเชียงปู
ลองด้วยแล้วก็
จอพิเศษแล้วก็จอธรรมดานี่ครับ
ต้องลองได้รู้รสชาติ
น่ากินมากๆเลยครับผมครับแล้วก็ทางร้านนะพี่เขาใจดีมากๆครับผมนี่ครับ
ลองเลย
เพื่อนๆครับนี่ครับ พี่เขาใจดีมากครับผม ไอ้จอเจ๊ปานีนะฮะพี่เขาให้ชิมฟรีๆด้วยครับเพื่อได้รสชาติที่กระบอกเงี้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ลองเลย
ผมจะขออนุญาตชิมนะฮะนี่ครับเพราะพี่เขาบอกว่าอร่อยมาก
ลองแล้วตอบหน่อย นี่แค่ธรรมดานะครับเราอันนี้จะเป็นกรรเชียงอันนี้เป็นเนื้ออก
อร่อยมากครับพี่
ครับ
อร่อยจริงๆครับ
เอาไม้มานี่เลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ใน Facebook นะครับสองเท่า
ถ้า เพื่อนๆพี่ๆมานะครับมาที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาก็อย่าลืมแวะ ร้าน ซอฟฟูเจ๊ปานี่นะครับบ้านโป่งนะฮะการันตีความอร่อยนะฮะป้ายของพี่เขานะครับ ตัวคนต่อยการันตีเลยนะฮะครับ
เยี่ยม
น่ากินมากๆครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมมากครับ
ครับ ครับ
เจ้าของอีกละ แถมเจ้าของร้านใจดีมากๆครับ